สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ
เท่เท่ให้กินเลยคุณเท่ใส่ไผ่บุอีกน้ำพุ่น นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ คุณคุณเท่อยู่พุ่นเท่อยู่พุ่น ขอบคุณผลไม้นะคะผลไม้ที่ ไลฟ์ ไลฟ์มาช่วงเที่ยงนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะแม่เพราะว่าฝนตกนะคะฝนตก ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่สนับสนุนผลไม้ นะคะร่วมสร้างบ้านให้ชายเพิ่มนะคะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะคะ หายใจเพิ่มไม่โปะ เอาเก็บเก็บดูดู ดูชายเพิ่ม เอาอยากกินแล้วอยากกินแล้ว เอาไว้ให้เพิ่มในกล้วยกล้วย
ลูกก็กล้วยแล้ว โอ้สมองครับ
นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเราได้เอามาป้อนให้ นะคะตามที่ออเดอร์แม่ๆแล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะผลไม้เต็มตะกร้านี้เลยนะคะแม่ๆ เอาขึ้นเนี่ยล่ะขึ้นโชว์เนี่ยขึ้นโชว์เนี่ย
โน่น มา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  มามา มามา มามาลุงลุงลุง ลุงกันไม่ได้อ่ะมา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  มามา
แม่ต้องพูดแน่แม่ต้องพูดแน่ โอ้ คนนี้ กินหลายกว่าลูกอีกนะคะนี่
แรงแรง
ให้ทุกเชือกเด้อ เดี๋ยวไปให้เจลำด้วยนะคะเจลำน้องนาโน แม่น้องนุชานะคะมาช่วยป้อน ฝนตกนะคะแม่แม่ ขอบคุณครับผมเร็วขอบคุณครับเร็ว อาจารย์เพิ่มขอบคุณเร็วขอบคุณคุณแม่น้อย
อานาโนต่อ
เอา ให้อีกวันหนึ่งกล้วยเพิ่ม นั่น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  นี่ปกอันนี้ เออปกในตะกร้าน่ะนี่ <laughs> ยังกินบ่ทันอิ่มยังกินบ่ทันอิ่ม ไป ให้เจ๊ไพ แบ่งให้เจ๊ไพด้วยให้น้องนาโนด้วยนะคะ น้องนาโน อาโนโน เอาเท่อยู่หันน่ะ ให้เจ๊ไพด้วย ให้น้องนาโน
อ่าจอดได้หรอ สวัสดีครับ เออจริง
เท่ให้เลยลูกความ โอ้น้องวัวบานเพิ่น กินบ่ได้นะคะน้องวัวบานกินไม่ได้ งดก่อน อานาโน เจเอมมี่นิดนึงเด้อเพราะว่า โอเคนะคะเราจะให้กินทุกเชือกนู่นน้องชื่นใจ <laughs> เจเอมมี่ไม่ถึงไม่เป็นไรนู่นน้องชื่นใจ
ถึงยุดเดือดตาไปให้กี่
เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นเอาไปให้น้องเอมมี่นะคะไปให้น้องเอมมี่ด้วย นี่ล่ะแซ่บบ่ ดูน้องบัวบานนะคะเพิ่นดังไฟให้ ดีขึ้นแล้วไป ดีขึ้นหรือยังนะคะนี่ ดีขึ้นแล้วบ่นาย ฮะ โอ้ไข้นี้แล้วเออ
มันกระตุ้นอะไร
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
น่าจังมองว่าว่าคงนี่หนู
จ้า
ตัวเด็ก
ควานเขียวก็มานะคะนี่
ครับ
สวัสดีค่ะ นะคะควานเขียวก็มาให้กำลังใจน้องบัวบาน
มาให้กำลังใจ เออให้กำลังใจ
มีสมาชิกครอบครัวเยอะหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะคะเพิ่นดังไฟ
เออเสียงก็มา
เอาหามเอาไปให้น้องชื่น
ถึงถึงจะกินแล้ว ถึงจะกินแล้ว ถึงจะกินแล้วไหมแม่เตรียมตัวเตรียมสลาลูก
โอ้ อาลามาจากโรงเรียนแล้วนะ
ไปกินแล้วไอ้นี่
มาเยี่ยมน้องบัวบาน
ไปกินแล้วแม่เร็ว
นี่น้องบัวบานโอ้โห
เตรียมพร้อม
หนูมาจากโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ
เตรียมพร้อมแม่เตรียมพร้อม
อ่าบูบันหาบูบันมาเลย
เตรียมพร้อม
นะ บัวบานมาหาบัวบาน
ไปกิน
ผู้ใดมันดื้อ
ไอ้เวลาเวลา
นี่น้องบัวบานนะคะดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ผู้ใดมันดื้อ
กินหญ้า
ไปกินแล้วเอาสลาเรือสาม
เยอะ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 
สองหนึ่งสวัสดีครับ
ผู้ใดมันดื้อผู้ใดมันดื้อ
อาจะกินหญ้าปกติแล้ว
ผู้ใดมันดื้อ
ก็ยังยังยังบ่ทันปกติปานใดหรอกเนาะค่ะเนาะ
ดูมันแยกกัน
ยังบ่ทันปกติปานใดแต่ว่าเออเออออกแล้วแมันบ่เนาะ
มันแยกกัน เอ้ย เออ
ตอนนี้ไม่แย่งกันเขาดิ
เออ มากวนซอยแบบเวลาแล้วไม่กินอ่ะ วัวไม่กินนะแต่เวลาอยากกวน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นหยังห้องไห้
หน้าตาคน
แล้วปักกระเดาคน
ใช่ครับ
ต้องเอาผักกระเดามาสุมไฟ
อยากกินใน
ใส่ไฟเด้อใส่ไฟเด้อ
อยากกินกล้วยอยากกินอ้อยไหมครับ
ตาตาคลิงนี่ตาคลิงเห็นตาคลิงนี่เนาะแม่นบ่
เรื่องยาเบื่ออยากกินกล้วยอยากกินอ้อยนะ
ตาคลิงบ่ แน
ขอขอ่น้าหำนะ อยากกินกล้วยอยากกินอ้อย
ขับก่อนเร็วบัวบานขับก่อนนี่ อยากกินเห็น
ไม่ได้กินมาได้
เห็นตะกร้านะคะ
กินมาได้ อันนี้เป็นน่าจะดีขึ้นแล้วถ้าเป็นอย่างนี้
เห็นตะกร้าอยากกินอ้อยอยากกินกล้วยนะคะอยากกินผลไม้
เริ่มดีเริ่มดีแบบนี้บอก เป็นเร็วขึ้น
นะคะคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เอาตุกเอาเออไฟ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 
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการนะคะ
ลงเลยลงเลย เฮ้ยวันนี้เขา เขาใส่รองเท้าสีขาวเหรอ
ขอบคุณแม่แม่เอฟซีทุกๆท่านนะคะ
รองเท้าสีขาว คลาสสิก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
ไปเรียนที่เขาให้ใส่รองเท้าสีขาวเหรอ เฮ้ยสีน้ำตาลเนี่ย
ให้ครอบครัวน้องพูนพูนด้วยจ้า
เฮ้ย ของเราก็เท่ากัน
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
อยู่ข้อดิมือดื้อ
สวัสดีค่ะ
ใช่เหรอ